สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการหมอดูทองคำอีกครั้งนะครับ By อาจารย์เติ้งนะครับ วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกสี่ นะครับ เวลาอัดคลิปตอนนี้เวลา สิบโมงสิบนาที ต้อนรับนะครับสำหรับฉากใหม่นะครับในอาทิตย์นี้นะครับ อย่างที่บอกเอาไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ เราก็จะมีการเปลี่ยนฉากนะครับ เพื่อที่ว่า รายการหมอดูทองคำครับเป็นกลางกับทุกโบรกนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ในการที่จะมาแนะนำเรื่องการลงทุนทองคำเนี่ยหรือว่า ให้บทความต่างๆนะครับในการลงทุนเนี่ยนะครับก็อยากให้นักลงทุนทราบว่ารายการนี้ครับเป็นกลางนะครับ เราไม่อิงกับโบรกไหนนะครับ ผมไม่ใช่ ไอ บี หรือว่าเป็นเซลล์หรือว่าตัวแทนการขายของโบรกไหนทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นแล้วครับข้อมูลต่างๆที่ให้นี้นะครับ ก็เกิดจากประสบการณ์ที่สะสมมานะครับ แล้วก็แบ่งปันให้กับนักลงทุนเนี่ยได้ไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ จะถูกจะผิดนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาชมมาด่าได้เลยนะครับ ยินดีรับคำชมและคำด่าตลอดทุกท่านเลย ก็เ, เริ่มจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับ ผมได้บอกแล้วว่าทองคำเนี่ยมันจะวิ่งไปในทิศทางแบบไซด์เวย์นะครับ ในกรอบที่คาดการเอาไว้เนี่ยที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะขึ้นไปได้ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า เหรียญ แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ทิ้งตัวดิ่งลงมานะครับ กลับมาที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า เหรียญ แล้วก็ยังไซด์เวย์ตลอดทั้งอาทิตย์นะครับมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ เพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยทองคำเนี่ยมันเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง กับเป็นเทรนขาลงระยะยาวบวกยาวใหญ่นะครับ ออกมาทรงนั้นเนี่ยยังไงมันเป็นไซด์เวย์อยู่แล้ว <coughs> ทีนี้ ปัจจุบันนะครับทองคำเนี่ยมันก็วิ่งป้วนเปี้ยนที่ราคาประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด เหรียญนะตอนนี้นะครับที่อัดคลิปอยู่พร้อมค่าเงินบาทที่ระดับ สามสิบจุดเก้าศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับ ค่าเงินบาทก็อ่อนตัวลงเรื่อยๆ แต่ พอมาอาทิตย์นี้ครับ เกมทองคำนะครับ ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะอะไร เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในช่วงแรก ในส่วนคำถามที่ถามกันเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทองคำจะขึ้นสูงสุดได้เท่าไหร่ จะลงต่ออีกไหม แล้วก็คำถามอื่นๆอีกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ทีเดียวเลยในบทความนี้เลยนะครับ ช่วงแรกครับคำพยากรณ์แนวโน้มทองคำนะครับวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มีนาคม หกสี่ ครับก็จะมีดังนี้ นักลงทุนนะครับที่เทรดทองคำอยู่นะครับในอาทิตย์นี้นะครับ ตั้งใจฟังแล้วก็จดนะครับโน้ตเอาไว้หน้าคอมเลยครับเพราะอาทิตย์นี้มันจะสำคัญมากๆข้อที่หนึ่ง ปัจจุบันนะครับณเวลานี้นะทองคำครับยังเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลาง แต่ยังเป็นเทรนขาลงระยะยาวบวกยาวใหญ่อยู่ ข้อที่สองครับ แต่เทรนขาขึ้นระยะกลางเนี่ยนะครับ มันเกิดเสียสมดุลอย่างหนัก ทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาลงระยะกลางนะครับ ย้ายตำแหน่งมารอที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญถ้าหลุดลงมาได้นะครับเทรนขาลงระยะกลางครับ จะเริ่มทำงานทันทีนะครับแล้วก็กลายเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง ข้อที่สามครับ แต่ สิ่งที่น่ากลัวกว่าครับก็คือ เทรนขาลงระยะยาวครับมันดันเกิดเสียสมดุลอย่างหนักด้วย ทำให้จุดเปลี่ยนเทรนขาขึ้นระยะยาวเนี่ยมันย้ายตำแหน่งมารอที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เหรียญ ถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปได้นะครับจะเกิดแรงดีดสองแรงด้วยกันก็คือแรงดีดของเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกกับระยะยาว ข้อที่สี่ครับ จากข้อสองและข้อสามเมื่อกี้นะครับจึงทำให้เราทราบกรอบของทองคำอาทิตย์นี้ครับ ว่ามันจะอยู่ในกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เหรียญ ทะลุออกข้างไหนก่อนนะครับเราจะได้เห็นพลุสีเขียวหรือน้ำตกสีแดงแน่นอน ข้อที่ห้าครับ เป้าหมายกำไรขาขึ้นสูงสุดในอาทิตย์นี้ครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญ ฟลุกจริงๆครับอาจจะไปถึงราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญ และก็เป้าหมายกำไรขาลงต่ำสุดครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า เหรียญฟลุกจริงๆครับจะไปจบที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญ ข้อที่หกครับ สรุปให้ในช่วงแรกนี้ก่อนนะครับว่าอาทิตย์นี้ครับทองคำจะวิ่งแรงนะครับไม่ว่ามันจะขึ้นหรือลงก็ตามชี้ชะตากันเลยครับในอาทิตย์นี้ ถ้าหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญครับ ก็เป็นเทรนขาลงสมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดทะลุ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เหรียญขึ้นไปได้มันก็จะเป็นเทรนขาขึ้นระยะกลางบวกยาวสองแรงแข็งขันครับดันทองให้ขึ้นต่อไปได้ครับอาจจะไปถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เหรียญเลยด้วยซ้ำในอาทิตย์นี้ ฉะนั้นแล้วครับเดี๋ยวเราคงได้รู้กันนะครับ อาทิตย์นี้อาจารย์เติ้งขอเตือนแบบนี้ว่านักลงทุนนะครับควรเล่นตามน้ำหรือว่า follow up ตามไปนะครับหรือว่า follow down ตามไปนะครับอย่าไปสวนทางเด็ดขาดนะครับโดยเฉพาะพวกที่ชอบขวางโลกนะครับ เอ่อพวกที่ชอบเล่นสวนทางนะครับต้องระมัดระวังมากครับเพราะว่าทองคำในอาทิตย์นี้นะครับ มันไม่ได้มาเล่นๆนะครับท่านมีสิทธิ์ที่จะรวยเลยนะครับรวยเละเลยหรืออาจจะจนหมดตัวเลยก็ได้นะครับฉะนั้นแล้วครับช่วงน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางนะครับใครไม่พร้อมจะลงทุนนะครับให้ออกไปนั่งรอข้างสนามก่อนนะครับจะปลอดภัยกว่า โอเคจบในช่วงแรก ก็ มาโฆษณากันนิดนึงนะครับก็อย่างเช่นเคยครับผมก็ไม่รู้ว่าจะโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรแล้วนะครับ ใครที่อยากลงทุนทองคำนะครับแล้วยังไม่มีความรู้นะครับอยากเรียนก็มาเรียนได้นะครับสอนให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้น แล้วก็ในส่วนของท่านที่เทรดทองคำอยู่แล้วนะครับอยากจะลองเปลี่ยนมาเป็น ทองคำ Gold Spot นะครับหรือว่าอาจจะย้ายย้ายค่ายมาในโบรกที่ผมอ่ะเป็นที่ปรึกษาให้อยู่ก็ได้นะครับข้อดีก็คือผมสามารถช่วยแนะนำได้นะครับแล้วก็แก้ไขพอร์ตให้ได้ในช่วงที่เกิดปัญหาต่างๆนะครับสำหรับ ท่านที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับเพื่อรับบทความ แล้วก็แนวทางการซื้อขายในแต่ละวันเนี่ยนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์นะครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับเติ้งครับ T Thailand ตัว E ตัว R ตัว N แล้วก็ตัว G Good นะครับ ในส่วนของท่านที่อยากลงทุนทองคำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือว่าค่าเงิน อี ยู หรือว่ายูโรเนี่ยนะครับ ทางผมเนี่ยก็จะมีโปรแกรมเทรดอัตโนมัติให้นะครับที่เป็น อี เอ Robot นะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วกันนะครับผมเอาผลประกอบการของแต่ละวันแต่ละอาทิตย์นะครับโพสต์เอาไว้ในหน้าไทม์ไลน์อยู่แล้วนะครับยังไงก็ลองเข้าไปดูได้แล้วกันนะครับ แล้วก็ในสุดท้ายครับในส่วนของโปรเจ้าโปรโมชั่นต่างๆนะครับที่โบรกเนี่ย เขาจัดให้อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการเทรดทองได้ทองนะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้านี้ก็จะหมดแล้วนะครับท่านก็รอรับ ประกาศแล้วกันนะครับว่านักลงทุนที่เป็นลูกค้าอยู่เนี่ยนะครับได้รับทองคำท่านละกี่สลึงกี่บาทนะครับเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็ในส่วนเรื่องของโบนัสเครดิตนะครับเปิดพอร์ตตั้งแต่ หนึ่งพัน เหรียญขึ้นไปเนี่ยนะครับก็ได้โบนัสห้าร้อยเหรียญกับสองร้อยเหรียญนะครับอันนี้ก็ยังมีแจกอยู่นะครับรับฟรีๆครับไม่มีเงื่อนไขใดทั้งสิ้นนะครับทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม แล้วก็สุดท้ายนะครับผมบอกไปแล้วนะครับว่า ในอาทิตย์หน้านะครับผมจะมี แชร์ในเรื่องของแนวโน้มทองคำที่เป็นทองคำแท่งออนไลน์ให้ด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ส่งต่อคลิปนี้นะครับให้มีคนติดตามนะครับให้ได้ถึงสัก เก้าพัน คนหรือว่า หมื่น คนนะครับแล้วก็มีไลค์สัก พัน พันไลค์นะครับเดี๋ยวผมจะมา แชร์ในเรื่องของแนวโน้มทองคำที่เป็นทองแท่งออนไลน์ให้ด้วยในอาทิตย์หน้าละกันนะครับ โอเคจบ มา มาดูช่วงสุดท้ายครับแผนการซื้อขายทองคำนะครับในแบบของ Goldspot หรือแบบ ยู เอส ดี ต่อออนเนี่ยนะครับก็จะมีดังนี้ เอาภาพรวมก่อนนะครับ กรอบทองคำอาทิตย์นี้นะครับจะวิ่งในกรอบราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก เหรียญนะครับรอว่ามันทะลุออกข้างไหนได้ก่อนนะครับทองคำจะวิ่งกันยาวๆเลย Follow ตามน้ำกันไปนะครับอย่าไปขวางเด็ดขาดนะครับระวังเรือมันจะล่มนะครับเหมือนสุภาษิตที่เขาว่าไว้ครับเรือล่มในหนองนะครับทองคำไม่ไปไหนแน่นอนครับเพราะว่าตลาดตลาดทองคำแดกเรียบเลยนะครับเราก็จมกันในน้ำกันไป ในส่วนของท่านที่รอเปิดซื้อ buy รอบใหม่นะครับเพื่อเก็งกำไรขาขึ้นหรือว่าติดดอยอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งนะครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับรอที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า เหรียญทะลุขึ้นไปได้นะครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า เหรียญ ข้อที่สองครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง เหรียญ ข้อที่สามครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เหรียญ ข้อที่สี่ครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เหรียญ ข้อที่ห้าครับ หมายสุดท้ายครับตั้งเปิดซื้อ buy stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญนะครับทะลุขึ้นไปได้ครับไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญได้เลย ข้อที่หกนะครับใครรอซื้อของถูกนะครับรอทองคำย่อตัวลงมาก่อนนะครับแล้วก็ไปดักซื้อ buy ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญนะครับทั้งสามจุดนี้ครับเป็นจุดเด้ง rebound นะครับแต่ถ้าเกิดซื้อได้ครบสามวันนี้แล้วครับทองคำยังลงต่อนะครับให้เลิกซื้อทันที มาดูในส่วนของท่านที่รอเปิดขาย sell รอบใหม่กันบ้างนะครับเพื่อเก็งกำไรขาลงนะครับหรือว่าติดเหวอยู่ตอนนี้นะครับเล่นตามแผนนี้นะ ข้อที่หนึ่งครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ ข้อที่สองครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญ ข้อที่สามครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับ หลุดลงไปได้นะครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสี่ เหรียญ ข้อที่สี่ครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง เหรียญ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปด เหรียญ ข้อที่ห้าครับ ตั้งเปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ด เหรียญครับ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ แล้วก็ข้อที่หกครับ ไม้สุดท้ายครับ เปิดขาย sell stop ครับที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบแปด เหรียญ หลุดลงไปได้ครับ ไปรอปิดกำไรที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ ได้เลย ข้อที่เจ็ดนะครับ สำหรับท่านที่รอเปิดขาย sell ในที่สูงๆนะครับ ให้ไปตั้งเปิดขาย sell limit ครับ ที่ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญนะครับ ถ้าเกิดได้ครบสามอันนี้แล้วครับ ทองคำยังขึ้นต่อนะครับ ให้เลิกเปิดขาย sell ทันที สรุปคำแนะนำวันนี้ครับ อาจารย์เติ้งคงไม่จำเป็นต้องขีดเส้นตายให้กับฝั่งไหนแล้วนะครับ เพราะว่าทุกท่านทราบแล้วที่ หนึ่งเจ็ดสองหก กับ หนึ่งเจ็ดห้าหก นะครับ ชี้ชะตาของชาวดอยแล้วก็ชาวเหวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถามความเห็นส่วนตัวนะครับว่าอาจารย์เติ้งเลือกข้างฝั่งไหนนะครับ อาทิตย์นี้ครับอาจารย์เติ้งยังขอเลือกยืนข้างฝั่งเปิดซื้อ buy เอาไว้ก่อนนะครับแต่ที่ทองคำเนี่ยยังยืนเหนือราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญได้อยู่นะครับ น้ำหนักยังให้ทองคำเนี่ย rebound ขึ้นต่อได้นะครับ ประกอบกับที่ทองคำเนี่ยมันปรับตัวลงมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่ราคา สองพันเจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ยตั้งแต่เดือนสิงหาคม หกสาม ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมา หกเจ็ด เดือนแล้วนะครับ ทองคำเนี่ยน่าจะสะสมพลังงานเพื่อที่จะดีดตัวกลับขึ้นไปได้บ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดเกมพลิกครับ มันหลุดลงต่ำกว่าราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก เหรียญลงไปได้นะครับ อันนี้คือต้องยอมที่จะ stop loss ไปนะครับ แล้วก็กลับหน้าเล่นเป็นฝั่งเปิดขาย sell แทนนะครับ อย่าลืมว่าถ้าเป็นเทรนขาลงสมบูรณ์แล้วนะครับ มันทำงานอีกครั้งหนึ่งเนี่ย อย่าลองของเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นท่านจะเจ็บตัวได้อย่างหนักนะครับ ก็คงมีแค่นี้อาทิตย์นี้ครับ ใครมีปัญหาอะไรนะครับ ก็โทรมาปรึกษาได้เลยนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับสำหรับรายการหมอดูทองคำครับ เป็นกลางอยู่แล้วนะครับ โทรมาคุยพูดคุยได้เลยนะครับ อาจารย์เติ้งใจดีนะครับ ไม่ดุนะครับ ก็เบอร์นะครับที่ให้ไว้นะครับ เมื่อกี้ก็ ศูนย์ หก ห้า เก้า สี่ สอง ห้า หก ห้า สี่ นะครับ โทรมาคุยได้เลย ก็คงมีแค่นี้ครับอาทิตย์นี้ครับ พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้าครับ กับรายการหมอดูทองคำ By อาจารย์เติ้งครับ สวัสดีครับ